ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบหก ตระกูลแม่ของวูปิงจี้ ตอนนี้วูปิงจี้ได้สติกลับมาแล้วหันมองถังซานและจางห่าวซวนแล้วกล่าวให้ข้าไปพบนางเถอะ เขาบอกว่าหยุดอยู่พักหนึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ถังซานกลับเข้าใจในสิ่งที่เขาอยากจะพูดแล้วลดเสียงลงแล้วพูดว่าลองดูสิลองถามดู ดังนั้นศิษย์พี่ใหญ่เจ้าต้องเตรียมใจไว้ให้ดี สิ่งที่วูปิงจี้ต้องการถามนั้นเห็นได้ชัดว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาเขาต้องการที่จะหาแม่ของเขา เฉิงจือเฉิงปล่อยมือเขาตอนที่ถังซานบอกว่าไม่ให้วูปิงจี้ไปการแต่งงานวูปิงจี้กล่าวข้าเข้าใจพวกเราไปกันได้แล้ว พร้อมกันนั้นเขาก็หันหลังเดินออกไป ถังซานทำความเคารพอาจารย์เล็กน้อยแล้วเดินตามวูปิงจี้ไป เฉิงจือเฉิงหันกลับมาปากก็หุบลงแค่นเสียงเย็นชาฉันจะกลับห้องแล้วพร้อมกันนั้นนางก็เดินออกไป ตู้ไปแลบลิ้นแล้วกระซิบกับนางว่านี่คือความรักอยู่ฝ่ายเดียว เฉิงจือเฉิงหูดีมากกล่าวนายว่าใครรักอยู่ฝ่ายเดียว นางวิ่งกลับมาและจ้องมองอย่างโกรธเคือง ข้าบอกว่าข้าเองข้ารักเจ้ามาตลอดข้าคิดถึงเจ้ามากแต่เจ้าไม่ชอบข้าไปไปฉลาดมากรีบเปลี่ยนคำพูดทันที เฉิงจือเฉิงแค่นเสียงอย่างดูถูกอย่างนายนี่เหรอ พูดจบนางก็หันหลังเดินออกไปทุกคนเห็นความตั้งใจของเฉิงจือเฉิงที่มีต่อวูปิงจี้อย่างชัดเจน จางห่าวซวนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้วูปิงจี้ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง ตอนนี้พวกเขายังเด็กอยู่แต่ก็ไม่ได้ให้คำตอบใดๆให้กับเฉิงจือเฉิงแม้วูปิงจี้จะรู้ว่าเฉิงจือเฉิงมีความรู้สึกที่ดีต่อเขา จางห่าวซวนคิดว่ามันเหมาะสมสำหรับทัศนคติของวูปิงจี้เพราะวูปิงจี้เป็นศิษย์พี่ใหญ่เฉิงจือเฉิงยังเด็กมาก แต่วันนี้ดูเหมือนว่าเฉิงจือเฉิงจะมีความรู้สึกที่แท้จริงต่อศิษย์พี่ใหญ่ของเธอ มิฉะนั้นปฏิกิริยาของนางจะไม่รุนแรงมาก ถังซานและวูปิงจี้เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันเดินเข้าห้องของตนไปถังซานเดินไปพลางเอ่ยถามวูปิงจี้เสียงเบา ศิษย์พี่ใหญ่ท่านกับศิษย์พี่เฉิง วูปิงจี้ส่ายหัวเบาๆข้ารู้ว่านางดีต่อข้า แต่ตอนนี้ข้าไม่มีกระจิตกระใจจะคิดเรื่องพวกนี้เลย เมื่อไรที่ข้าไปถึงระดับเทพแล้วค่อยว่ากันเมื่อข้าบรรลุนิติภาวะข้าได้สาบานในใจแล้วว่าหากไม่ถึงระดับเทพก็จะไม่แต่งงาน ถังซานพยักหน้ากล่าวว่าไม่ต้องรีบร้อน พวกท่านยังเยาว์วัยอยู่เลย อย่างไรก็ตามหากต้องการบรรลุถึงระดับเทพเผ่าหญิงน้ำแข็งน่าจะเป็นโอกาสที่ดี ครั้งนี้ข้าจะขอให้ท่านผู้นำยินยอมให้เจ้าใช้บัลลังก์น้ำแข็งเพื่อฝึกฝน นางรับเงินจากข้ามากขนาดนี้นางคงไม่ปฏิเสธ เจ้าต้องใช้โอกาสนี้ทำให้สายเลือดของเจ้าบริสุทธิ์อย่างน้อยเจ้าจะต้องบรรลุถึงจุดสูงสุดของนักรบระดับเก้า ในอนาคตถ้าเจ้าต้องการที่จะทะลวงเข้าสู่ระดับพระเจ้าเผ่าหญิงน้ำแข็งเจ้าจะต้องไปเยี่ยมสักครั้ง อืมวูปิงจี้พยักหน้าการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของเขาทำให้อารมณ์ของเขาซับซ้อนมาก ทั้งสองมาถึงหน้าประตูห้องของถังซานถังซานเคาะประตู ไม่นานประตูก็เปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงามของหวงปิงปิง ท่านผู้นำ พวกเรากลับมาแล้วถังซานพยักหน้าให้นางสายตาของหวงปิงปิงได้มองผ่านเขาและมองไปที่วูปิงจี้ ผล ผลของการชักนำของสายเลือดนั้นชัดเจนที่สุดวูปิงจี้รู้สึกว่าของเหลวของเขาเริ่มเคลื่อนไหว และพลังความเย็นก็แผ่ออกมาจากร่างกายของเขาดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าน้ำแข็งทันที ดวงตาของหวงปิงปิงเปลี่ยนเป็นสีฟ้าน้ำแข็งเมื่อสบตากันวูปิงจี้ก็รู้สึกถึงความสนิทสนมแผ่ซ่านไปทั่วหน้าอกของนาง วูปิงจี้กล่าวขึ้นว่าคารวะท่านผู้นำ เข้ามากันเถอะ หวงปิงปิงรับรู้ได้ถึงคลื่นสายเลือดของวูปิงจี้อย่างเงียบๆและหลีกทางให้ทั้งสอง เมื่อทั้งสองเดินเข้ามาในห้องวูปิงจี้ก็ดูจะรู้สึกคับข้องใจอยู่บ้าง จึงเดินตามถังซานไปอย่างเงียบๆหวงปิงปิงพาพวกเขาไปที่ห้องนั่งเล่นและทำท่าเชิญพวกเขานั่งลง ถังซานดึงวูปิงจี้นั่งลงหวงปิงปิงนั่งลงข้างวูปิงจี้และคว้าข้อมือของวูปิงจี้ไว้อย่างไม่เกรงใจ วูปิงจี้หันหน้าไปมองถังซานและไม่ได้ขัดขืน เขารู้ว่าอีกฝ่ายกำลังรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางสายเลือดของเขา หวงปิงปิงปิดตาของเธอและรู้สึกอย่างเงียบๆด้วยพลังวิญญาณของนาง ย่อมสามารถสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของวูปิงจี้ทุกส่วน โดยเฉพาะด้านความแข็งแกร่งของเส้นชีพจรโลหิตและความบริสุทธิ์ของโลหิต หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงหวงปิงปิงปล่อยมือและพูดกับตัวเองว่าสายเลือดของเจ้านั้นธรรมดา แต่การบ่มเพาะของเจ้านั้นยอดเยี่ยมมากระดับการบ่มเพาะของนักรบระดับแปดขั้นสูงสุดน่าจะถูกควบคุมและบีบอัด ที่สำคัญคือพลังชีวิตของเจ้านั้นแข็งแกร่งมากมันเหนือกว่าคนทั่วไป ถ้าความบริสุทธิ์ของสายเลือดเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยข้าคาดว่าเจ้าอาจจะทะลวงเข้าสู่ระดับพระเจ้าได้ เมื่อเอ่ยถึงคำสุดท้ายดวงตาคู่งามของนางเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย นางหันหน้าไปมองวูปิงจี้ เจ้าพึ่งพาตนเองในการฝึกฝนจนบรรลุถึงขั้นนี้ใช่ไหม วูปิงจี้มองนางแล้วพยักหน้าเล็กน้อยใช่ข้ามีประสบการณ์บางอย่างแต่การฝึกฝนก็ขึ้นอยู่กับตัวข้าเองทั้งนั้น หวงปิงปิงกล่าวด้วยการฝึกฝนของเจ้าเพื่อไปถึงจุดสูงสุดของนักรบระดับแปดและเข้าสู่นักรบระดับเก้า แม้ว่าจะถึงจุดคอขวดแล้วสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว มันก็เป็นเช่นนี้ เมื่อได้เห็นความแข็งแกร่งของสายเลือดของเจ้าแล้วข้าพบว่าความบริสุทธิ์ทางสายเลือดของเจ้าไม่ได้อ่อนแอเลย เจ้าน่าจะเป็นลูกหลานของผู้อาวุโสระดับเทพเผ่าของเรา เจ้ารู้หรือไม่ว่ามารดาของเจ้าเป็นใคร ผู้อาวุโสระดับพระเจ้างั้นหรือ วูปิงจี้ตอบข้าไม่รู้ข้ากำลังจะถามท่านว่าท่านผู้อาวุโสท่านสามารถหาแม่ของข้าได้หรือไม่ สีหน้าของหวงปิงปิงเปลี่ยนไปและพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าการแต่งงานกับเผ่าพันธุ์อื่นเป็นการส่วนตัว ในตระกูลจะต้องกลับคืนสู่ต้นกำเนิดและฟื้นฟูน้ำแข็ง สีหน้าของวูปิงจี้ต่ำลงท่านผู้นำตระกูลข้า หวงปิงปิงไม่สนใจเขาอีกต่อไป นางหันไปหาถังซานและกล่าวว่าคุณได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากข้าไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้ข้าต้องกลับไปตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน ข้าขอให้เขากลับไปกับข้าที่เผ่าหญิงน้ำแข็งได้หรือไม่ ถังซานส่ายหน้าแล้วกล่าวว่าไม่ได้นี่คือศิษย์พี่ใหญ่ของข้าตอนนี้เขาไม่อาจกลับไปกับท่านได้ เพราะยังไม่ถึงเวลาหากในที่สุดเผ่าของพวกเจ้าไม่เต็มใจที่จะร่วมมือกับพวกเรา ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากข้าและศิษย์พี่ใหญ่ในฐานะผู้สืบทอดสายเลือดของพวกเจ้าจะตาย ตอนนี้ยังเป็นการดำรงที่อยู่นอกกฎของเผ่าพันธุ์พวกท่านยิ่งไม่ได้รับอนุญาตแล้วเขาจะมีชีวิตรอดกลับมาได้อย่างไร หวงปิงปิงมองไปที่ถังซานด้วยสายตาเย็นชาและกล่าวว่าเจ้าพูดถูก แต่ในฐานะลูกหลานที่เกิดในตระกูลเราที่ขัดต่อกฎของตระกูล มันจะถูกข้าพากลับไปเพื่อจัดการ หากในที่สุดผู้อาวุโสเห็นด้วยกับข้อเสนอของเจ้าเขาอาจจะปลอดภัยและเขาจะต้องเปลี่ยนน้ำแข็งให้ระดับสูงขึ้น ข้าต้องพาเขากลับไปไม่ว่าพวกข้าจะทำงานกับมนุษย์หรือไม่การมีอยู่ของเขาเป็นเพศชายไม่สามารถอยู่ข้างนอกได้ ถังซานสีหน้าเคร่งขรึมท่านผู้นำต้องการให้ข้าพาศิษย์พี่ใหญ่มาทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้อธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจน หวงปิงปิงพูดอย่างแผ่วเบาว่าถ้าข้าพูดให้ชัดเจนแล้วเจ้าจะพาเขามาด้วยหรือ ตอนนี้มันพิสูจน์แล้วว่าเขาสืบทอดสายเลือดของตระกูลพวกเราจริงๆเรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่ออำนวยความสะดวกข้อเสนอก่อนหน้านี้ของคุณ ถังซานเอ่ยกลับอย่างไม่ลังเลแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่สำเร็จเช่นกัน หวงปิงปิงไม่ได้โต้แย้งนางกล่าวข้าจะพาเขาออกไปเจ้าอยากจะหยุดข้างั้นเหรอ วูปิงจี้อยากจะกล่าวแต่ถังซานกลับห้ามไว้รีบดึงศิษย์พี่ใหญ่มาไว้ข้างกาย เขามองไปยังหัวหน้าเผ่าหญิงน้ำแข็งที่อยู่ตรงหน้าด้วยแววตาเป็นประกายงั้นเจ้าลองดูสิ หวงปิงปิงกล่าวอย่างเย็นชาว่าเจ้าไม่ใช่ระดับเทพเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถหยุดข้าได้งั้นหรือ เขาต้องไปกับข้า ถังซานกล่าวว่าท่านผู้นำมิสู้เอาเช่นนี้ไหมพวกเรามาวัดกันสู้กันหนึ่งรอบแต่ท่านไม่สามารถใช้บัลลังก์น้ำแข็ง ถ้าท่านสามารถเอาชนะข้าได้ท่านก็พาศิษย์พี่ใหญ่ข้าไปเลย หากท่านแพ้ท่านต้องส่งเสริมความร่วมมือตามข้อตกลงของเราในก่อนหน้านี้ ไม่ว่าในอนาคตพวกท่านจะร่วมมือกับเราหรือไม่พวกท่านจะต้องไม่ทำให้ศิษย์พี่ใหญ่ของข้าลำบากใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ